ขั้นตอนการยื่นเปิดร้านช็อปหรือคาเฟ่ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบกดปุ่ม Advertiser กดเลือกยื่นร้านช็อปหรือคาเฟ่ กดปุ่มยื่นขอเปิดร้านค้า ขั้นตอนที่ 2 อ่านข้อตกลงการฝากขาย คลิกที่ปุ่มยอมรับเงื่อนไข กดปุ่มยอมรับและดำเนินการต่อ และกดตกลง ขั้นตอนที่ 3 อัปโหลดภาพ โลโก้ร้าน และกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย กดปุ่มยื่นขอเปิดร้านและกดตกลงเพื่อยืนยันอีกครั้ง กรุณารอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับสักครู่ค่ะ หลังจากได้รับการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ ท่านสามารถเพิ่มสินค้าขึ้นระบบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สนุกกับการเพิ่มรายได้ เพิ่มยอดขายกับคัสได้แล้วค่ะ ขั้นตอนในการเพิ่มรูปภาพในโซนคาเฟ่ เข้าสู่ระบบกดปุ่ม Advertiser เลือกปุ่มคาเฟ่ เลือกเมนูจัดการร้านค้า กรอกข้อมูลร้านค้าของท่านให้เรียบร้อย กดปุ่มบันทึกข้อมูล เลือกที่เมนูช็อปของคุณ กดปุ่มอัปโหลดรูปขึ้นปกโปรไฟล์ร้าน และเลือกรูปภาพ กดครอปรูปภาพ กดที่เครื่องหมายบวก เลือกรูปภาพที่ต้องการ กดครอปรูปภาพ ร้านคาเฟ่ของท่านจะโชว์ขึ้นในโซนร้านคาเฟ่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็สนุกกับการเพิ่มรายได้ เพิ่มยอดขายกับคัสได้แล้วค่ะ ขั้นตอนในการเพิ่มรูปภาพสินค้าในโซนช็อป ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบกดปุ่ม Advertiser กดปุ่ม Shop กดปุ่มจัดการช็อป เลือกที่เมนูร้านค้าของคุณ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มอัปโหลดรูปขึ้นปกโปรไฟล์ร้านและเลือกรูปภาพ กด Crop รูปภาพ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มรายการสินค้า กดปุ่มอัปโหลดรูปสินค้า ท่านสามารถเพิ่มภาพสินค้าได้มากกว่า 1 ภาพต่อสินค้า 1 รายการ โดยเลือกในส่วนของรูปภาพสินค้าเพิ่มเติม กรอกข้อมูลสินค้าของท่านให้ครบถ้วน คลิกที่ปุ่มเปิดการขายและกดปุ่มบันทึก กดยืนยันการทำรายการ รายการสินค้าของท่านจะโชว์ขึ้นในโซนสินค้าช็อป เพียงเท่านี้ก็สนุกกับการเพิ่มรายได้ เพิ่มยอดขายกับคัสได้แล้วค่ะ